สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2025 ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงมาก ๆ ในโลกเทคโนโลยีกันนะคะ กับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดของ Elon Musk ค่ะ ชื่อว่า Macrohard
ครับผม ซึ่งโปรเจกต์นี้ประกาศเปิดตัวโดย XAI เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ชื่อ Macrohard นี่ฟังแล้วแบบคุ้น ๆ นะคะ เหมือนตั้งใจล้อ Microsoft เลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมาก มาร์คเองเขาก็ยอมรับนะครับว่าเป็นชื่อที่ตั้งแบบหยอกล้อขำๆนะครับ แต่เขายืนยันว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยจริงจังมากนะครับ
จริงจังขนาดไหนคะ
เป้าหมายหลักเลยก็คือ สร้างบริษัทซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนด้วย AI ล้วนๆเลยครับ คือไม่มีพนักงานที่เป็นมนุษย์เลย
โห AI ล้วนๆเลยเหรอคะ
ครับผม เพื่อมาท้าชนกับ Microsoft โดยตรงเลย โดยเฉพาะในตลาดซอฟต์แวร์ที่ Microsoft ไม่ได้ผลิตฮาร์ดแวร์เอง ซึ่งมัสเขามองว่ามันเป็นไปได้นะ ที่จะใช้ AI มาจำลองกระบวนการทั้งหมดได้
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเขาจะใช้ AI ทำงานแทนคนทั้งหมดจริง ๆ ได้ยังไงอะคะ มันดูซับซ้อนมากเลยนะ
ครับ หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือ Grok ครับ ที่เป็นแชทบอท AI ของ XAI อยู่แล้ว ตัวนี้จะถูกพัฒนาต่อยอดไปเป็น AI agents หลายร้อยตัวเลยครับ
AI agents หมายถึงเหมือนเป็นพนักงาน AI เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ละ agent ก็จะเชี่ยวชาญงานเฉพาะทางไปเลย เช่น เขียนโค้ด สร้างภาพ ทำวิดีโอ หรือว่าทดสอบซอฟต์แวร์ หรือแม้กระทั่งจำลองตัวเองเป็นผู้ใช้ใน Virtual Machine เพื่อดูว่าผลิตภัณฑ์มันโอเคไหม พัฒนาต่อไปได้ยังไงประมาณเนี้ยครับ
โห ละเอียดมาก
ครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็จะทำงานบน Supercomputer Colossus 2 ของ XAI ที่เมืองเมมฟิส
Colossus 2 ที่เขาว่าทรงพลังมาก
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีแผนจะซื้อ GPU ของ NVIDIA เพิ่มอีกหลายล้านตัวด้วยนะครับ
ๆ โห ทุ่มทุนสุด
นี่คือระบบ AI แบบ Multi Agents ที่ซับซ้อนมากครับ คือให้ AI มาทำงานร่วมกันเหมือนคนในบริษัทจริง ๆ เลย
ฟังดูเหมือนสร้างบริษัทจำลองขึ้นมาด้วย AI ทั้งระบบเลยนะคะเนี่ย แล้วตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ เขามีการจดทะเบียนอะไรไปหรือยังคะ
มีแล้วครับ ทาง XAI เนี่ย เขาได้ยื่นจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า Microsoft ในสหรัฐไปแล้วตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาเลย
อ๋อ ก่อนประกาศเปิดตัวอีกนะคะ
ครับผม ครอบคลุมบริการด้าน AI หลายอย่างเลย จริง ๆ แล้วมัสเขาพูดถึงแนวคิดนี้มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจำกันได้เขาเคยทวีตแซว Microsoft ด้วยคำว่า Microsoft Microsoft ตั้งแต่ปี 2021 โน่นเลย
อู้แสดงว่าคิดเรื่องนี้มานานพอสมควรเลยนะคะ ไม่ใช่เพิ่งปิ๊งไอเดีย
ใช่ครับ น่าจะอยู่ในแผนมาสักพักแล้วล่ะครับ
ฟังดูยิ่งใหญ่ทะเยอทะยานมากเลยค่ะ แต่เส้นทางก็น่าจะไม่ง่ายเลยเนาะ
แน่นอนครับ ความท้าทายมันใหญ่มากจ